Mommy M. Style สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นต้องกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มามี้ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาทำเต้าส่วนค่ะ ขนมเต้าส่วนแสนอร่อยของเรา นี่น่าทานมากเลย เรามาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ส่วนผสมอยู่ใต้คลิปเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาแช่ถั่วเขียวซีกกันก่อนนะคะ เราจะใช้เวลาแช่ถั่วเขียวซีก สาม ชั่วโมงค่ะ ล้างให้สะอาด แล้วตั้งให้สะเด็ดน้ำนะคะ หลังจากนั้น เราจะมาตั้งน้ำให้เดือดค่ะ เราจะใช้น้ำสะอาด หนึ่งพัน มิลลิลิตรนะคะ พอน้ำเดือดแล้ว เราก็ใส่ใบเตยไปเลยค่ะ ใส่ถั่วเขียวซีกที่เราล้างสะอาดแล้วลงไปเลยค่ะ ในระหว่างที่ตั้งไฟเราก็จะคนเรื่อยๆนะคะ ระวังอย่าให้ไหม้ค่ะ ตั้งให้เดือดเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีถั่วเขียวเขาก็จะสุกนะคะ คอยระวังอย่าให้เละนะ ถ้าไม่แน่ใจก็หยิบขึ้นมาชิมได้ค่ะ นี่เดือดแล้ว กวนไปเรื่อยๆค่ะ ระวังอย่าให้ไหม้นะ เริ่มสุกแล้วค่ะ เราใส่น้ำตาลที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ เทน้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ กวนให้น้ำตาลละลายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักใบเตยออกนะคะ น่าทานแล้วว่า เอาใบเตยขึ้นเลยค่ะ ทีนี้เราก็จะเอาแป้งมันที่เราเตรียมไว้นะคะ แป้งมันละลายน้ำ ค่อยๆเทลงไปเลยค่ะ มามีจะใช้แป้งมันนะคะ ไม่ได้ใช้แป้งข้าวโพด เพราะว่าแป้งมันเนี่ยจะทำให้ขนมมีความใส แต่แป้งข้าวโพดเนี่ยจะทำให้ขนมมีความขุ่นนะคะ เทลงไปแล้วกวนเลยค่ะ กวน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  และปิดไฟเลยนะคะ เริ่มน่าทานแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพักตัวขนมให้เย็นนะคะ แล้วจะมาเตรียมในส่วนของน้ำกะทิกัน นี่ขนมมีความหนืดค่ะ หนืดหนืดใสๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ มาถึงน้ำกะทินะคะ ที่จะใช้ราดบนตัวขนม มามิจะใช้หัวกะทิ สี่ร้อย มิลลิลิตรนะคะ ใส่เกลือป่น สอง ช้อนชาค่ะ แล้วเหมือนเดิมนะคะ มามิจะใส่ใบเตยลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กะทิค่ะ ตั้งไฟเบานะคะ พยายามคนอย่าให้ไหม้ ในส่วนของน้ำกะทิ มามิจะไม่ใส่แป้งใดๆทั้งสิ้นนะคะ จะใช้กะทิล้วนๆใส่เกลือค่ะ ในส่วนของน้ำกะทิจะมีความเค็มหน่อยนะคะ เพื่อไปตัดความหวานของตัวขนม กะทิสุกแล้วค่ะ ทีนี้ก็มาเสิร์ฟใส่ถ้วยกันเลย เพื่อนๆ เอาสูตรของมามีไปทำทานกันได้เลยนะคะ รับรองค่ะ อร่อยชัวร์ นี่ไง ขนมของมามีน่าทานไหมคะคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มามีด้วยนะคะ บ๊ายบาย